ไม่เกี่ยวกับพระนามท่าน
ผม ไม่ใช่นะก็เลย
ใช่ อย่างข้างหลังก็จะดีอันนี้ที่ท่านเป็นคนเขียนบักบิกเอง
อ๋อ
เป็นคนอายุ 95 เขียนได้ขนาดนี้
เจิ้งฟา จิ๋ว อืม
เนี่ยเจิ้งฝาจิ๋วจู้
จิ๋วคู่ให้อยู่
ขอให้ทำอยู่คู่กับโลก
คู่กับ
เจิ้งฝาก็คือทำธรรมจักร
ภาษาเจิ้ง
ธรรมจักรจิ๋วจู้ทำเจิ้งก็คือทำอยู่การชั่วละกันใช่
จิ๋วจู้แปลว่าอยู่ตลอดชั่ว ไม่หลงเหลือ
อ๋อแล้วอันนี้ล่ะค่ะ
อยู่ชั่วละนานฝูหุ้ยทรงซิวฝูกับการเก็บบุญและบารมี บุญและก็บารมีการที่ว่าเราทำทั้งบุญทำทั้งทานเราก็ยังต้องเก็บเกี่ยวอย่างอื่นด้วยไม่ใช่ให้ทานอย่างเดียวแต่เรายังต้องเก็บปัญญาด้วย
สวงซิว สวงซิว ต้องทำ มีปัญญา
เก็บบุญบารมีค่ะ
ฝูก็คือการทำบุญทำทานหุ้ยก็คือปัญญาเพราะฉะนั้นสองอันจะต้องคู่กัน
หูหุยสวงอ๋อ
ใช่ใช่
ทำบุญแบบผู้มีปัญญา
หุ้ยทรงซิวต้องอันด้วยกัน
ทำบุญแบบผู้มีปัญญา
ใช่ทำบุญกับผู้มีปัญญาหรือว่าเราทำบุญเราก็ต้องมีปัญญาด้วย
แล้วอีกข้างหนึ่งอะ
จะเป็นแบบนั้นนะคะ
และอันนี้อะค่ะ
อันนี้ไปจื้อทรงซิว
นี่ก็สวงเหมือนกันแต่สวงย่อ
ไปจื้อกระทรวง ไม่ใช่ทรงซิวเลยไปจื้อทรงวิน
อ้าว เอาห่วง สวงวิ่ง
วินถ้าวินคนจีนน่าจะเรียกว่า
โชค
โชค เหมือนกับดวงโชคดวงเอาวินก็คือโอ้วันนี้โชคดีจังเลยอะไรวินแต่หน้าที่นี้ใช้เนี่ยคำนี้ไปจื้อไปคือความเมตตาจื้อคือปัญญาเรามีทั้งสองอันมาคู่ใช้คู่กัน
อันนี้ก็คู่กัน
ใช่ค่ะอันนี้บุญกับบารมีฝูกับผี
คู่กับปัญญา
ฝูกับหุ้ยอันนี้ก็จะไปจื้อเป็นคำปฏิญาณว่าเราจะต้องมีความเมตตาต่อคนอื่นพร้อมทั้งมีปัญญาด้วย
ถึงจะ
ถึงจะ balance กันถึงจะคู่กันใช่ค่ะเพราะฉะนั้นคำนี้ดีมาก
คู่ถึงจะให้เกิดโชค
นะคะสามคำนี้ใช่ สามคำนี้ดี
ต้อง ปีไม่ได้ถ่าย
ค่ะใช่ค่ะ
ขอบพระคุณ